เฮ้ วันนี้นะคะเราอยู่ในช่องของขนเพชร Channel ค่ะแล้ววันนี้พบกับนาราค่ะ
นาราค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฉลองเลยช่องขนเพชร Channel 300,000 subscribe ค่ะ แอดมินของเราเนี่ยก็คือตั้งคำถามไปใน YouTube แล้วนะคะว่าจะ Q&A อะไรดีนะคะก็พร้อมหรือยัง
พอมาก
ถ้าพร้อมแล้วปวดมาก
มาเร็ว แต่ตอนนี้ฉันก็ขอภาวนานะให้หล่อนเป็นเบอร์หนึ่ง
ไม่อะเหนื่อยเพราะเอางี้คือถ้าเราเป็นเบอร์หนึ่งเราจะเป็นคนที่ถูกจับตามองมากที่สุด
อ่ะถ้าหล่อนเป็นเบอร์หนึ่งหล่อนจะทิ้งฉันนะ
จริงไหม ทิ้ง เราเล่นไม่ทิ้งหรอกเพราะอะไรรู้ปะ คืออยู่กับเยขนเพชรมาเนี่ยมันมีอะไรหลายหลายอย่างที่แบบทะเลาะกันบ้างดีกันบ้างสนุกกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยู่กันแล้วเรามีความสุข รู้สึกว่าถ้าอยากจะเจริญได้เนี่ยเราต้องรู้จักคนที่มีพระคุณเพราะเขาเคยช่วยเหลือเราน้องๆหลายคนที่ดูคลิปนี้นะจะบอกเลยว่าถ้าใครที่ลืมคนที่มีพระคุณกับเราเนี่ยเราจะไม่มีทางเจริญแน่นอนผู้มีพระคุณไม่ใช่แค่พ่อแค่แม่นะคนที่ทำให้เราดีขึ้นคนที่เข้ามาช่วยเหลือในยามที่เราแย่นี่แหละคือคนที่มีพระคุณกับเราใช่
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
โอ้โหอย่าขำอย่าขำฉันขึ้นภาพนี้ค่ะ ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันท้องบ้าอะไรอีดอกเธอท้องได้นะ เออ
เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนที่เข้าใจผิดกันอยู่โกรธมากโกรธมากคือแบบแห
เออ
โกรธมากตอนที่ยังแบบไม่เข้าใจกันในตอนนั้นโกรธมากนางก็แกล้งฉันตกสระน้ำแล้วขาก็
เออ อืม เออ
ไปขูดกับขอบสระเลือดก็ออกฉันโกรธมากโกรธมากๆอะไรนะ
พอไม่ขูดแล้วเป็นยังไง ตอนที่ไม่ขูดแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกเจ็บสีสัตว์
เออ
โกรธมากแต่เดี๋ยวนี้พอได้มาร่วมงานกันรู้สึกไม่โกรธรู้สึก
อืม
โอเคสนุกรู้สึกแบบ happy ยิ่งคนดูชอบเราก็ยิ่ง happy
งั้นถามคำถามนึงสมมติฉันแก้แกโขกกระจกแล้วแตก เลือดเต็มเลยโกรธปะ
พาไปโรงพยาบาลด้วยอีสัตว์ เมื่อก่อนเนี่ยที่ร่วมงานกันแรกๆอ่ะคือจะแย่งซีนกันมากนะ
เออ แย่งซีนอยากจะเด่นอยากจะดังไงเข้าใจปะ
ถูกต้องคือแย่งซีนกันมาก
อืม
คือแย่งกันสุดฤทธิ์แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า
มันต้องเข้าขากัน
มึง มันต้องเข้าขากันมันถึงจะไปรอด่
ใช
ของเพชร18ค่ะ
ถ้าการ18เนี่ยก็12อ่ะ อายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขอย่างนาราเนี่ยปีนี้ก็22แล้วพี่ขนเพชรล่ะ
22เหรอ
22
เอาดีๆ
ก็ปีนี้23ไง
22แต่หล่อนมีทุกอย่างเลยนะมีบ้านมีรถมีแบบ22เหรอ
เอาพูดตรงเลยป่ะ20
ตอแหล
อ่ะ เออ
ไหนเอาบัตรประชาชนมาดู หยิบมา
ไม่มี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 
หยิบมาหยิบบัตรประชาชนมาหยิบมา
ปากเอาได้ป่ะหยุดกันนะ
<laughs> ไหนไหนเอามาดูไหนเอามาดู ปิดเลขที่ไว้นะคะ
ทำไมอ่ะแล้วยังเป็นอะไรวะ
อีดอกอีนาราเกิดอะไรนะ42อายุ22จริงด้วยอ่ะ
อ่ะก็บอก22กับ23
22จริงด้วยอ่ะ
แล้วแกอยู่เท่าไหร่ โอ้ยอีดอกหน้า35แล้ว
27
โอ้โห
อ๋อไม่มีค่ะ ไม่มีเงินเก็บ
ใช่วิธีเงินเก็บส่วนมากนาราก็จะเป็นทองอะไรอย่างเงี้ยคนไปก็เป็นทองเงินเก็บมาแล้วพูดตรงๆเออ
เออเป็นทองไปเก็บเป็นเงินไม่อยู่นะ ต้องซื้อทองต้องเป็นทรัพย์สินนี่ซื้อตึกซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรก็ได้ที่มันเป็นทรัพย์สินซื้อหีด้วยนะคะ
อืม ป่วย
ซื้อควยนะคะซื้อวัคซีนซีแวคนะคะ
วัคซีนซิโนแวค
ไม่ซื้อ นะคะ ก็คือซีโนแวคนะคะแล้วก็ซื้อข้าวสารเสกด้วยแล้วก็ยันอาจารย์หนูด้วยกันภัยนะคะอีเหี้ย
ซิโนแวค ข้าวสาร ยัน
จะเก็บเป็นทรัพย์สินมากกว่า
เออทรัพย์สินก็นางมีรถ
มีรถ2คัน
เออมีทอง
มีทอง
มีบ้าน
มีบ้าน
มีไอ้ตึก
มีตึก
กล้องกึ้งกระโปรงกระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมเสื้อวงมีไหมล่ะมีเสื้อวงครับพี่มามีเสื้อวงนี่มีปะ
กองกึ่ง จะบอกว่า มีบนบ้านแขวนไว้เต็มเลย
คือเสื้อวงคือมีค่านะ
เออ
กระเป๋าแบรนด์เนมก็มีค่าถูกไหมเออทุกอย่างก็คือแบบเอาไปขายได้
มี แต่เมื่อก่อนในอีนาราจะบอกเลยนะ
อืม
อีนาราเป็นคนที่มีของแล้วไม่อวดเพราะอะไรเมื่อก่อนนี้นะนางมี
อืม
BM อยู่คันหนึ่ง
อืม
แล้วนางก็บอกว่าแม่อย่าไปบอกใครนะว่าฉันมี
เออ
BM ว่าฉันมีรถอะไรแบบนี้เดี๋ยวคนไม่สงสารฉัน
ไม่จริงๆที่ไม่อยากอวดเพราะอะไรรู้ป่ะเรารู้สึกว่าพอมันเป็นโลกโซเชียลคือโลกโซเชียลมีอย่างหนึ่งคือรู้ป่ะมันจะมีกลุ่มหนึ่งคนที่เขาชอบเราเขาเห็นนี่กับเราว่าเออเรามีคนดีด้วยมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่คอยอิจฉาเราถูกไหมว่าเห็นเราดีไม่ได้อย่าถ้าเราล้มแล้วเราเหยียบโดนเหยียบก็คือจมโดนเจ็บเราก็ไม่อยากว่าเวลาวันหนึ่งทุกคนมันต้องมีคนพลาดอยู่แล้วเราไม่อยากให้คนที่แบบว่าล้มแล้วมาเหยียบเราแบบแรงๆอยากให้คนว่าเออดูแล้วสงสารเราให้ดูว่าอีนี่มันไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันบางทีฉันก็มีหลายอย่างแต่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องอวดอะไรเงี้ยไม่อยากให้คนแบบมาดูนู่นนี่นั่น
เออ ถูกต้อง อืม ถูกต้อง เออเออเออเข้าใจ อืม เออ เออเออ แต่อีนานี่เชื่อว่าอีนารามีเยอะแต่มันไม่อวด นี่คือเรื่องจริง
มีไม่เยอะหรอกนิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไรมากสมกรเข้า
อ๋อ
การที่เราจะมายืนอยู่จุดคำว่าเน็ตไอดอลหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า ทุกคนสามารถเป็นได้การเป็นนั่นก็คือการที่เราใช้ความสามารถตัวเองการที่เราชอบในตัวเองทุกคน
หาจุดเด่นในตัวเอง
เห็นไหมทุกวันนี้ป่าสมมติอะอย่างนาราเนี่ยจะมาเป็นนาราคลิปเธอได้ก็ต้องขายคลิปทำคลิปตลกเนี่ยมันยากมาก
มันยาก
สมัยนั้นแต่สมัยนี้คือ TikTok ก็ดังได้ง่าย
ถูกต้อง สมัยเนี้ยคนดังได้ง่ายมาก
YouTube ก็ดังได้ง่าย คนมันดังได้ง่ายแต่มันก็ดับได้ง่ายเช่นเดียวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะมียืนอยู่จุดนี้นะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความจริงใจ
ต้อง ถูกต้อง
ซื่อสัตย์อย่าโกหกและที่สำคัญเนี่ยเป็นตัวเองนะคะเราเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเพราะสมมติว่าถ้าเราปลอมใส่เนี่ยสมมตินารามาตอนแรกนาราปลอมว่านาราเป็นคนที่พูดจาอย่างนี้น่ารักแต่พอวันหนึ่งเราหลุดมาเราก็โดนด่าเราก็โดนว่าแล้วเวลาคอมเมนต์ในโลกโซเชียลเวลาเราโดนทัวร์ลงหรือต่างๆเนี่ยจิตเราจะตกมาก
อืม อืม ถูกต้อง ต้องขอบคุณ Facebook
ขอบคุณ Facebook
ขอบคุณ Facebook ขอบคุณสีตางบัวทองขอบคุณก๊อตขอบคุณนาราขอบคุณออฟฟี่แม็กซิมแล้วก็ขอบคุณใครหลายๆคนที่ทำให้ฉันมีวันนี้ขอบคุณแฟนคลับป๋าเอกชัยมีแต่คนเกลียดเราเราไม่ดังมาถึงทุกวันนี้แน่นอน
ติดตามบัวทอง ไปเอก โอเค
เนาะขอบคุณแฟนคลับนาราด้วยที่เวลาเพชรกับนารามาเจอกันแล้ว
ใช่
happy